สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยนะครับผมก็มา อยู่ที่แปลงพริกนะครับผมก็ปลูกตรงนี้ไว้นะครับ อยู่ราวๆสองร้อยต้นนะครับ นี่นะฮะ ก็ โตประมาณนี้แล้วนะครับผมยังไม่ได้ฉีดยาอะไรเลยนะครับ และที่ปลูกเนี่ยนะครับผมจะปลูกเป็นต้นคู่ด้วย นะฮะ ก็อยากจะลองดูนะครับว่าการที่เราปลูกเป็นต้นคู่เนี่ยนะครับผม มันจะโตเร็วขนาดไหนนะครับ แต่ในความรู้สึกผมเนี่ยนะครับเหมือนเราปลูกต้นคู่เนี่ยนะมันเหมือนจะช่วยแบบชะลูดโตขึ้นเรื่อยๆด้วย นะครับนี่เห็นไหม บางต้นก็ตายนะครับผมบางต้นก็รอดนะฮะ ก็ ไม่เป็นไรเนาะ ถือว่าได้ลองปลูกดูแล้วนะครับ นี่ดูใบซะก่อน นี่ยังไม่ได้ฉีดยายังไม่ได้เลยอะไรเลยนะครับ นี่ไหม ยังใบยังสวยมากๆเลยนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ นี่เห็นไหมใบสมบูรณ์มากๆเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็แตกแขนงมาค่อนข้างเยอะเนาะที่ผมดูเนี่ยนะเขาบอกว่าถ้าปลูกพริกเนี่ยให้โน้มอย่างนี้ใช่ไหมกิ่งมันจะได้ออกมาแบบแตกมาเยอะนะครับผมต้นหนึ่งเก็บโหได้ทิ้ง เจ็ดแปด โลเลยก็มีนะครับแต่ต้องเป็นเม็ดใหญ่ๆดกจริงๆนะครับแต่แบบนั้นมันก็จะอ่าดูแบบ ยังไงล่ะรีดเขาเกินไปเนาะ นี่นะฮะอันนี้ต้นคู่นะครับ อ่ะต้นนี้สมบูรณ์ต้นนี้ก็จะใบหงิกหน่อยนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับใบหงิกอย่างนี้คือเรานะครับผม ต่อให้มีลูกนะครับแต่ ใบหงิกก็ไม่เป็นไรเพราะเราขายลูกนะครับไม่ได้ขายใบเนาะ นี่นะอันนี้ก็ปลูกต้นคู่ทั้งหมดนะครับแต่ว่าตายไปก็มีนะครับ นี่ต้นนี้ อันนี้ก็ปลูกต้นคู่นะครับแต่ ไม่รอดแล้วนะครับ <laughs> รอดอยู่ต้นเดียวเนาะ มาดูตรงนี้ หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้ว นะครับเดี๋ยวต้องถอนหญ้ารอบๆออกเนาะอ่าผักบุ้งมาจากไหนเนี่ย <laughs> นี่นะครับ โอ้อันนี้แบบ ต้นคู่แบบน่ารักน่ารักนะฮะ เห็นไหมโอ้โหแตก แตกค่อนข้างดีเลยทีเดียว นะครับ เนี่ยทุกคนสังเกตไหม ผมเนี่ยนะลองปลูกต้นคู่เนี่ยปรากฏว่าเฮ้ย โตเร็วใช้ได้ นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ มันน่าจะแตกพุ่มสวยด้วยนะครับมันเหมือนกับพากันรูดขึ้นจริงๆนะครับเหมือนกับการปลูกผักบุ้งอ่ะเนาะใน อ่าหลุมเดียวกันเนาะสัก สี่ห้า เม็ดเนี่ยมันก็ช่วยชะลูดกันขึ้นมานะครับเหมือนต้นนี้นะครับ นี่ไหม ไม่ใช่ได้เลยเนี่ยเสมอกันเลย นะครับเดี๋ยวงวดหน้านี่คือเราก็จะต้อง ทำสาวหน่อยนะครับทำสาวหมายถึงว่าเด็ดใบออกนิดนึงนะครับผมแล้วก็ทำการใส่ปุ๋ยฉีดฮอร์โมนหน่อยนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นมันนั่นเองนะครับแต่ตรงนี้ก็ใช้ได้นะครับคู่นี้ เออสวยสวย แต่ใบก็เริ่มเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยหาวิธี จัดการเอาทีหลังมันเกิดจากที่ว่าอากาศมันร้อนด้วยนะครับผมใบพวกนี้นะฮะ เราต้องทำร่มให้มันนิดนึงนะครับหรือไม่ก็ปลูกอยู่ในแบบอะไรร่มไม้เนาะอย่างนู้นนะครับผมตามต้นกล้วยอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับร่มๆนิดนึงนะครับแต่ลำไรลำไรสามารถช่วยได้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพามาดูอีก ที่หนึ่งนะครับที่ปลูกไว้นะฮะ นี่ผักบุ้งจีนนะครับผมถอนหมดแล้วก็ยังไม่ได้ตัดเลยนะครับต้องตัดเนาะใช้เครื่องตัดหญ้าตัดแล้วก็ทำแปลงใหม่ นะฮะพรวนดินใหม่อะไรใหม่เนาะ ส่วนแปลงตรงนี้ก็คือว่า เดี๋ยววันจันทร์นะครับผมถอนได้แล้ว นะครับนี่ที่แรกจะว่าจะทิ้งนะเลยอัดน้ำอัดปุ๋ยเข้าไปหน่อยนะครับต้นสวยใช้ได้เลย นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นขี้หนูเม็ดเล็ก นะครับผม โหแตกพุ่มใช้ได้เลย นะครับอันนี้เพิ่งปลูกทีหลังนะครับผม ปลูกเสร็จก็ใส่อ่า ยูเรียไปนิดนึงนะครับ นี่สวยไหม มันก็สมบูรณ์เป็น หลุมๆเนาะเอางี้ดีกว่ามันก็อยู่ที่ดินด้วยอะไรด้วยนะครับแต่โดยรวมสำหรับผมนะเออมันมันโอเคเลย นะครับ ไม่เก๊ะไม่เก๊ะนะฮะใครอยากจะลองปลูกแบบต้นคู่อย่างผมก็ลองดูได้นะครับผม นี่อันนี้อ๋ออันนี้เป็นต้นเดียวเหรอ ป๊าดอุ้ยต้นเดียวแต่ออกดีมากเลยทุกคนดูดิอุ้ยแล้วโต โอ้มีหลายกิ่งหลายแขนงด้วยเห็นไหม เออใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มี เพิ่งลงไปก็มีนะครับนี่นะ ก็เดี๋ยวรอให้มันแตกออกมานิดนึง นะครับเดี๋ยวงวดหน้าก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะก็ตอนนี้ก็ หญ้าเริ่มรกแล้ว นะครับ เพิ่งลงไปได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับให้กับช่อง YouTube กะทิลูกชาวสวนด้วยนะครับสวัสดีครับ